สวัสดีครับ ก็อัปเดตเกี่ยวกับช่องภาษางู .com นะครับ ก็อัปเดตเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่า 2022 แล้วกันนะครับ ก็คือในช่วงนี้นะครับ ผมก็จะเน้นศึกษาที่ Cloud Platform นะครับ โดยเน้นไปที่ตัว AWS นะครับ หรือว่า Amazon Web Service นะครับ แล้วก็ตัว Google Cloud Platform แต่ในช่วงนี้นะครับ ปีหน้า 2023 นะครับ ผมก็จะเน้นในส่วนที่เป็น AWS เป็นหลักนะครับ ก็บทความในช่องผมนะครับ แล้วก็เนื้อหาคลิปวิดีโอเนี่ย ก็จะเน้นที่ AWS นะครับ ก็ประมาณเดือนหน้านะครับ ผมน่าจะสอบตัว Practitioner นะครับ Exam นะครับ ซึ่งเป็นตัว Foundation ของตัว AWS นะครับ เพื่อจะได้เข้าใจ Service แล้วก็ Architecture ของ AWS ถ้าท่านมาดูที่เว็บไซต์ของผมนะครับ ก็คือภาษางู .com นะครับ ก็จะมีการอัปเดตคอนเทนต์ที่เป็นบทความนะครับ เกี่ยวกับ AWS หรือว่า Cloud Computing ค่อนข้างมากนะครับ อย่างบทความนี้นะครับ ก็อธิบายนะครับ เขียนเกี่ยวกับว่า Cloud Computing ยอดนิยมเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของ AWS เนี่ยเขามีบริการอะไรนะครับ แล้วก็ free tier เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ที่เราใช้งานได้แบบฟรีๆ แล้วก็เกี่ยวกับการสอบ Certification นะครับ เพราะว่าปีหน้าก็จะเน้นสอบใบ cert ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับ Practitioner ที่ผมบอกไปนะครับ ตัวนี้ หรือไม่ก็เป็นตัว Associate แล้วก็ตัว Professional รวมถึงตัว Specialist ด้วยนะครับ ก็ผมก็จะเน้นไปที่ตัว Machine Learning นะครับ ก็จะสอบใบ cert ตรงนี้นะครับ เพราะว่างานที่ผมทำตอนนี้ก็จะ relate เกี่ยวกับ AWS พวก Databricks พวก PySpark โดยตรง ก็จะมาเน้นที่จุดตรงนี้นะครับในช่วงนี้ แล้วก็จะทำบทความเป็นแนวๆนี้นะครับ ก็มีเวลาก็จะมาเขียนโค้ด แล้วก็อัพลงเว็บไซต์ภาษางู .com เหมือนเดิมนะครับ ก็มาทักทายกันสั้นๆนะครับ เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรนะครับ หรือว่าผมสมัครสอบอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมาอัปเดตที่channel นี้อีกทีนะครับ ก็ผมก็ลาไปก่อนนะครับ ช่องภาษางู .com นะครับ สามารถสนับสนุนช่องได้นะครับ ด้วยการพูดคุยกันคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอ ก็ผมก็มี Facebook ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมโพสต์ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ